นี่คือที่ที่ผมจะสร้างบ้านเอาชีวิตรอด 99 คืน มันคือโพรงไม้ขนาดพอดีตัว มีรูใหญ่ 2 ด้าน พื้นที่เปิดโล่ง ไร้การป้องกันใดๆ ศัตรูตัวฉกาจของผมคือ ไอ้กวางคลั่ง หมาผีลิ่วล้อ พวกลัทธิมืด และที่สำคัญกับดักที่เอาไว้ดักศัตรู แต่กลายเป็นดักตัวเองซะงั้น มันคือความท้าทายที่ผมต้องเจอในคลิปนี้ ผมจะเอาชีวิตรอดไปจนถึง 99 คืนได้หรือไม่ เราไปลุยกันเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 99 คืนในป่าหิมพานต์กันอีกเช่นเคย โดยที่ในคลิปนี้นะ ผมจะมาเอาชีวิตรอดในโพรงไม้อันนี้นั่นเองนะครับผมก็เหมือนเช่นเคยที่ผมเล่นมานะ ก็จะเริ่มต้นด้วยการฟาร์มเชื้อเพลิงเป็นอย่างแรกนะครับ ก็จะเน้นไปที่ถ่านแล้วก็ถังน้ำมัน จะยังไม่ฟาร์มเหล็กหรือว่าฟาร์มไม้นะ เพราะว่าจะรีบทำกองไฟให้มันเป็นเลเวล 6 ก่อน ก็เดิมๆไม่มีอะไรมากในช่วงเริ่มต้นนะ เดี๋ยวเราขึ้นมาที่ Watch Tower อันแรกอันนี้ก่อนนะ อยากได้เป็น Good Sack ครับ แต่ว่าเปิดมาเจอกับ น็อตตะปูเล็กๆ แล้วผมก็จะฟาร์มดอกไม้ไปด้วยนะ ก็ดอกไม้เอาไปซื้อพวกเบอร์รี่ปลูกให้มันโต เผื่อบางทีเราแบบกำลังฟาร์มอยู่แล้วเราหิวข้าว เราไม่ได้ไปตีเนื้อสัตว์เอาไว้ แล้วก็กินเบอร์รี่ตามทางเอาไว้ได้นะ มันก็ซื้อมาเลยกล่องหนึ่งอันแรก หลังจากนั้นก็เปิดกล่องที่2ได้เป็น ไฟฉายใช่ไหมน่าจะเป็นไฟฉาย ซึ่งไอ้โพรงไม้ก็จะประมาณนั่นแหละที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เราฟาร์มของไปก่อน ฟาร์มของเสร็จก็เอามาเติมกองไฟเลย เป็นกองไฟเลเวล3ละ จากนั้นเราก็วิ่งฟาร์มกันต่อเนื่องเลย นี่เก็บถ่านไปด้วย แล้วก็ดอกไม้นะ แล้วก็มืดพอดีครับ เจอถ้ำหลวงอยู่ฝั่งขวามือเรา แต่ว่าขออนุญาตเดินผ่านไปก่อนแล้วกันนะ นี่ไงถ่านเก็บมาเลย ตรงนี้มีดอกไม้อีก2กองเลยนะ มีดอกไม้ประมาณ 45-46 ดอกแล้ว เดี๋ยวเราฟาร์มเพิ่มอีก ตรงนี้มีถ่านอีกอันนึง แล้วก็มีกล่องด้วย ถ้าเปิดมาเป็น Good Sack นะ ผมจะทำอะไรดี ไม่ต้องทำหรอก อุ้ยเจอไรเฟิลว่ะ ของดีมาก คลาส Gambler เหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนคลาสนะครับ ซึ่งผมซื้อคลาสนินจาไว้แล้ว เดี๋ยวเอาไปทำคลิปหน้า เอ้ย ขอเก็บถ่านก่อน จะเก็บถ่านอย่างเดียวเลย อ่ะ แล้วช้าพอดีครับ ตอนนี้ก็กลับที่แคมป์ไฟของเรากันต่อ เข้าสู่วันที่2เป็นที่เรียบร้อยครับ พ่อค้าหนังก็มาพอดี แล้วก็เติมกองไฟไป เรียบร้อยกองไฟเลเวล 4 วิธีการอย่างหนึ่งที่จะสามารถฟาร์มให้กองไฟมันเป็นเลเวล 6 ได้เร็วที่สุดนะครับ นั่นก็คือเราต้องเข้ามาในที่ lava zone นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะ lava zone เนี่ยมันจะ drop ถังน้ำมันที่เยอะมาก แล้วก็ถ่านด้วย แล้วก็เปิดกล่องอันนี้ไปด้วยนะ เผื่อบางทีเราจะได้แบบ นี่ไง crossbow กระสุน infinity หรือบางทีเราอาจจะได้พวกถุง lava sack หรือไม่ก็ดาบลาวาเนี่ยคือของดีนะมาโซนลาวาเนี่ย แต่จากที่เดินมาเนี่ยก็เจอแค่ถ่านนะ จะต้องไปทำกองไฟให้มันเลเวล 5 มันจะได้ขยายใหญ่เข้าไปอีก จะได้เจอถังน้ำมันเยอะขึ้นนั่นเอง วิ่งมาสุดขอบแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรเพิ่มเติม พอออกมาก็มาเจอถ้ำหลวงหลังที่2ครับใกล้กับ lava zone พอดี ได้ชุดเกราะหนังมาอันหนึ่งเฮ้ยนี่ไงถังน้ำมันตรงสุสานพอดีเลยแต่มันมีหมามาตัวหนึ่งว่ะต้องจัดการก่อนแล้วกันเอาไรเฟิลไปแดกอุ้ยว้าวว่ะยิงไม่โดนตายซะ เปิดกล่องเลยครับ เฮ้ยได้ med kit ถือว่าดีมากเรามาที่ playground ตรงนี้มีกล่องหนึ่งให้เปิดพอดีเราอาจจะได้ good sack ก็เป็นได้นะ ได้ไฟฉายใหญ่ว่ะเฮ้ยเจอถังน้ำมันเว้ยเก็บดอกไม้ด้วยโดนหมาไล่หนึ่งตัวแต่ไม่เป็นไรเรามี step ที่ดีมากพอเราเก็บไปด้วยแล้วก็ถือไปอย่างนี้ตอนนี้หลอดอาหารผมใกล้จะหมดแล้วผมต้องรีบกลับไปที่แคมป์ไฟโดยด่วนมาถึงแคมป์ไฟแล้วก็วางถังน้ำมันลงไปใส่ถ่านเข้าไปแต่ยังไม่เต็มครับเพราะว่าถ่านมันให้เชื้อเพลิงน้อยแล้วตัดมาที่โรงนาโดนหมาไล่กัดอยู่จัดการมันดิรำคาญว่ะตายซะคนอะไรเปิดกล่องจนเช้าเลย ได้เสื้อเกราะมาแต่เรามีแล้วพอเข้าสู่วันที่3ก็มีอีเวนต์ carnival งาน festival เข้ามาให้ได้เล่นแต่เดี๋ยวค่อยไปรู้สึกว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอถังน้ำมันเลยนะ drop ค่อนข้างน้อยนะ จัดการหมาดิรำคาญหมาวิ่งไล่ ตายซะเรายังไม่ตายอีก เอาไปอีกดอกเนี่ยดูดิ เจอแต่ถ่าน ถังน้ำมัน drop น้อยมากเอ้ยนี่ไงโซน carnival festival เข้ามาดูบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะมีถ่านให้เราแล้วก็เอ้ยนี่ไงถังน้ำมันแล้วก็เปิดกล่องด้วยนะเผื่อเราจะได้ Giant Sack ก็เป็นได้นะครับมันอาจจะข้ามขั้นไปถึงโน้นเลย ได้บูปินก็โอเค เก็บเก้าอี้มาอันนึงจะได้เอาไปทำแผนที่ไอ้แคมป์ไฟเรามันก็เหลือแค่นิดเดียวนะผมคิดว่ารอบนี้ก็น่าจะได้เป็นเลเวล4เลย เอ้ยเลเวล5เลยอ่ะเรียบร้อยพอดีตัดมาอีกทีผมโดนปีศาจกวางไล่ล่าอยู่แต่โชคดีที่เรามีไฟฉายใหญ่แล้วเราสามารถที่จะส่องมันได้ไกลมากขึ้นแล้วก็จัดการไอ้หมาในบ้านหลังนี้ก่อนตายซะอุ้ยมีอีกตัวนึงเหรอตอนนี้กำลังชุลมุนตายซะตายสิ สักทีดิส่วนไอ้นี่ก็ให้มันอยู่ข้างนอกไปแล้วเข้ามาเก็บของที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้วิ่งจุกมาที่ Carnival Zone ก่อนแล้วกันแล้วก็เข้าชายป่าดงขโมดครับมาเจอบ้านตกปลาหลังนี้เฮ้ย กล่องมันเปิดไปแล้วนี่ว่าตอนนี้ผมกำลังวิ่งหากล่องสักกล่องหนึ่งเพื่อที่จะเปิดลุ้นเอา Giant Sack อะนะไอ้กล่องกาก sack เนี่ยมันไม่ได้ละมันอยู่ไม่ได้จริงๆ ไรเฟิลครับยังไม่เจอ Giant Sack เอ้ยหมาเอ้ยไปก่อนแล้วกันตูกลับเลยแล้วกันนะแค่นี้แหละใส่ของเราเข้าไปครับแล้วก็ครับแผนที่ทำโต๊ะเวล2ทำนาฬิกาวางแผนที่เข้าไป ตามด้วยนาฬิกาของเราตัดกลับมาอีกทีผมเจออาวุธ meta หอกมหากาฬนั่นเองผมกลับมาที่ lava zone นะเป้าหมายเดียวก็คือถังน้ำมันนั่นเองซึ่งเป็นเวลากลางคืนพอดีปีศาจเดินแลมน่าจะออกมาแล้วในคืนนี้ตอนนี้ผมเดินมาที่โบสถ์ลาวาแล้วไอ้ปีศาจเดินแลมก็มาแล้วก็หายไปอะไรของมันวะเนี่ยผมจะขึ้นไปเปิดกล่องข้างบนโบสถ์นี้แต่ เหมือนจะขึ้นยากซะเหลือเกินแล้วก็โดนลุมยิงผมต้องวิ่งหนีออกมาก่อนล่อให้พวกมันออกมาจากนั้นก็หันมาเจอถังน้ำมันสีแดงตรงนี้ผมวิ่งกลับเข้ามาที่โบสถ์พวกลัทธิอีกครั้งหนึ่งเก็บ bandage แล้วก็กระโดดขึ้นมาที่ หลังคาของโบสถ์แห่งนี้เพื่อที่จะเปิดกล่องนี้เฮ้ยโดนยิงว่ะเฮ้ยจะตายอู้เดี๋ยวนิดเดียวไอ้นี่มันวอนโดนทีนจัดให้มัน1ดอกแล้วก็จัดให้มันอีก1ดอกและอีก1ดอกตายซะคือทำไมไม่ใช้ bandage ก็ไม่รู้นะโดนยิงอีกทีนึงนี่ก็ตายได้แล้วนะกล่องนี้แน่นอนครับมันการันตี ดาบลาวา ไม่ก็ lava sack แต่โชคร้ายที่เรามาเจอ lava sword ซะงั้น แล้วก็ต้องวิ่งหากันต่อไปนะ แล้วก็ตัดมาตอนเช้าครับ ผมจะขึ้นไป fight กับไอ้พวกนี้บนภูเขากลั่นน้ำมันนะ แล้วก็เอา bandage มาเพิ่มเลือดเลยละกัน เดี๋ยวตาย จัดการมันก่อนเลย ดาบลาวานี่โคตรดีนะทุกคน มันแบบมี fire dot ให้ด้วยนะ จัดการพวกนี้ไปก่อน เรียบร้อย ดูลงข้างล่างไป แล้วก็ตายไปอีกหนึ่งตัว เอาทิ้งข้างล่างไป เหลือข้างบนอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยครับ ได้ bandage คืนมาอันนึง และข้างหลังนี้ครับ มีอีกกล่องหนึ่งเว้ย ซึ่งมันต้องเป็น lava sack ให้ผมครับ ไอ้มันเป็นดาบลาวา โอ้โห เกลือสุดจนถึงตอนนี้ผมก็ยังมีกาก sack อยู่เหมือนเดิม รู้สึกหมดสิ้นความหวังเหลือเกินตอนนี้ ในเมื่อยังเป็นกาก sack อยู่ก็ใช้กาก sack นี่แหละ อ่ะ เก็บถังน้ำมันต่อไป มีหลุม scorpion ว่ะ วิ่งผ่านสักหน่อยแล้วกันปะตอนนี้ถุงกาก sack เรามันมี 5/5 เรียบร้อยครับ ผมจะกลับไปที่แคมป์ไฟก่อน แต่เจอพ่อค้าขอซื้อของสักหน่อยนะ คืออยากได้เป็นตู้วางชั้นหนังสืออะจะได้เอาไปทำเป็นกำแพง แล้วก็เก็บแปรงทาสีมาอันนึงแล้วกัน ระหว่างทางผมมาเจอเบอร์รี่ที่ผมเก็บดอกไม้ไปซื้อมา เราจะต้องกินประทังชีวิตไปก่อนนะครับ กลับมาบ้านแล้วก็มาเจอไอ้พวกลัทธิ2ตัวนะ แต่ว่าเรามีดาบลาวาจะไปกลัวเลยล่ะ ดูดิ ตี4ทีตาย อ้าว ไม่เต็มซะงั้น เดี๋ยวต้องไปฟาร์มอีกชุดหนึ่งครับ หลังจากที่ผมอยู่กับถุงกาก sack มาเนิ่นนาน ก็ได้เวลาสมควรที่ผมจะได้ถุงที่มันบรรจุของได้เยอะขึ้น นั่นก็คือถุง good sack นั่นเองครับผม แวะมาดูที่ค่ายย่อยของพวก cultist ซะหน่อยครับ มีถังน้ำมันอันนึงเว้ย แล้วก็ต่อสู้กับมันซะหน่อยแล้วกัน นี่ดาบลาวาของเราสุดแรงสุด OP ตีทีมี dot ไฟ จัดการได้สำเร็จครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ แล้วก็ทำการสงเคราะห์ให้มันได้ไปเกิดดาวหมีนะฮะ อยู่ในนี้ก็มีแต่ทรมาน แล้วกล่องข้างในนี้ 2 กล่อง ก็เป็นของผมทันที เล่นมาตั้งนานเพิ่งจะได้ Good Axe ขึ้นมาที่ Watch Tower ก่อนเลย เปิดกล่องนี้เราจะได้พบกับอะไรครับ เฮ้ย Morning Star ว่ะ แรงอยู่นะ แต่ว่าผมชอบดาบ lava sword เรามากกว่าว่ะ ตีหมา drop หนังหมาป่าให้แล้ว อุ้ย โห เดินผ่านมาไม่ตกได้ยังไงวะ อู้ ถังน้ำมันใหญ่ว่ะ นี่แหละที่โลกต้องการ แล้วก็มีหมาอีก 3 ตัวเดินตามมา แล้วก็มาเปิดกล่องกึ่งทองกล่องนี้ดีกว่าครับ เราอาจจะได้ Giant Sack หรือขวานแดงก็เป็นได้นะ โอ้โห ของกากเกิน เฮ้ย นี่ไงถังน้ำมันใหญ่ โห เติมทีเต็ม แล้วมี2ถังแล้วนะ ตอนนี้เน้นไปที่เชื้อเพลิงเป็นหลักครับ แล้วก็เก็บเศษเหล็กมานิดหน่อย ตอนนี้มาเจอบ้านต้นไม้ครับ ขึ้นไปดูเลย น่าจะมี drop อีกอันนึงนะ นี่ไงเล่า แล้วก็เปิดกล่องใหญ่เลย ผมว่าเนี้ยเป็น Giant Sack แน่ๆ ต้องออกแล้ว โอเค bandage แล้วก็หยิบไมโครเวฟเก่าๆนี้ไปด้วยนะ เราน่าจะได้กองไฟเลเวล6แล้วนะ เรามีถังน้ำมันใหญ่ 2 ถัง ตามด้วยถังน้ำมันอีกประมาณ 4 ถัง เฮ้ย โอ้โห นิดเดียวว่ะ เพื่อความชัวร์ตัดไปเลย 3 ต้น เย้ ปรบมือครับ กองไฟเวล6เรียบร้อย เช้าวันต่อมาพ่อค้าขายหนังก็มาพอดี ผมก็เลยเอาหนังสัตว์ที่ตีมาได้ไปแลกของนะ ไอ้ของที่จะแลกเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะได้ Giant Sack เพราะว่าเรามีหนังหมาป่าอัลฟา และทีนี้เราก็จะเก็บของได้เยอะขึ้นนั่นเอง และสำหรับช่วงนี้ผมก็จะวิ่งออกมาฟาร์มพวกเศษเหล็กนะ แต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการในพวกลัทธิพวกนี้ก่อนโอ้เดี๋ยวมีหมา2ตัวเลยเฮ้ยตายตายตายใช้ยามันก็จะเกินไปบางทีอ่ะโอ้โหเกือบไม่รอดแล้วอุ้ยฟ้าผ่าด้วยจัดการหมีเลยส่งเคราะห์มันให้ไปสู่โลกหมีซะถ้ามัน drop หนังหมีแล้วก็จะไปแลกเป็นขวานแดงได้ด้วยนะแต่เสียดายที่มันไม่ drop อุ้ยโอ้โหแล้วเราไปแลกมาแล้วเข้าไปดูใน cabin กันดีกว่าครับเก็บเหล็กเก็บเศษไม้เอาไปให้หมดจัดการหมาด้วยเปิดกล่องมาเจอถังน้ำมันแล้วก็เข้าสู่กลางคืนเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมมาเจอโบสถ์ของลัทธิอยู่ในเขตชายป่าดงขโมดจัดการสังหารพวกมันไปก่อนเหมือนว่าข้างในจะยังเหลืออยู่ประมาณตัวหนึ่งน่าจะเป็นในตัวธนูเอ๊ะมันหายไปไหนวะหายไปแล้วก็ทางสะดวกสิครับ ชุดเกราะเหล็กด้วยและตอนนี้ผมก็เข้าสู่ป่าดงขโมดเป็นที่เรียบร้อยและอยู่ในเวลากลางคืนที่อันตรายมากๆแล้วก็มาเจอโบสถ์ของไอ้ลัทธิอีกหนึ่งโบสถ์ใกล้ๆกัน อุ๊ยโอ้โหโดนยิงอุ๊ยตกเฮ้ยตายตาย ดีนะยังมียาไหน มานี่ดิ มันยิงอะไรหนาวะตายซะเอ้าเดี๋ยวนะไอ้ยิงธนูมันหายไปไหนวะอุ๊ยลอยหลังก็ไม่บอกจึ๊บแชวบแชวบ ตายซะแล้วก็เช้าพอดีครับเราผ่านพ้นค่ำคืนที่น่ากลัวไปแล้วมาเปิดกล่องทองกล่องแรกกันดีกว่าครับทุกคน ได้ med kit จ้าสุดยอดข้างหน้าผมมีหมีอยู่2ตัวผมจะทำการยิงมันก่อนกันละกันเพื่อเอาหนังของมันไปแลกของแต่เราต้องใช้วิธีการซุ่มยิงมันถ้าหากว่าผมสู้กับมันตรงๆผมจะไม่สามารถสู้มันได้เพราะมันตีแรงและถึกมากเพื่อความตื่นเต้นนะ เฮ้ย เฮ้ย step นี้อุ้ยเกือบได้ว่ะตอนแรกผมรู้สึกผมอยากสนุกว่ะผมก็เลยเดินเข้ามาซัดกับมันตรงๆเลยแต่มันตีแรงจริงๆนะและตอนนี้หนังหมีก็ยังไม่ drop ให้ผมมาเจอลานบาสเกตบอลเจอหมีอีกหนึ่งตัวผมไม่อยากจะสู้กับมันตรงๆแล้วเพราะว่ามันเปลืองยามากๆก็เลยใช้ step วิ่งยิงเอาดีกว่าอุ้ยโอ้โหขวานแดงว่าแต่ว่ารอบนี้ทำไม กล่องมันชอบ bug หายไปเองตลอดเลยวะเนี่ยแต่ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดครับเอาตรงๆเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มเหล็กก็ได้นะเพราะว่าของที่เราจะ craft ไปสร้างบ้านเนี่ยมีแค่ farm pot แล้วก็เข็มทิศเฮ้ยโอ้โหหมี2ตัว3 4ตัว5ตัว3ตัวโดนวิ่งไล่โอ้โหต้องจัดการซะหน่อยแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนว่ะโคตรอันตรายถอยก่อนเลยถอยยาวๆ ถอยอุ้ยมันมาแล้ว โอ้โหจี้ตูดเอ้ยโอ้โดนกับดักแต่มียาฟันเลยแล้วกัน ยิงปืนไม่ทันใจว่ะตายอีกทีนี้ทีไอ้กับดักนี่มันน่ารำคาญจริงและในขณะนี้ผมก็โดนปีศาจกวางไล่ล่าอย่างบ้าคลั่งจนต้องวิ่งเข้ามาในดงขโมดแล้วก็มาเจอกับค่ายกลั่นน้ำมันของไอ้พวก cultist แล้วก็มีฝั่งซ้ายมืออะไรจะขนาดนี้วะเนี่ยจัดการก่อนแล้วกันนะฟันเลยแล้วกันอุ้ยหนังหมีมาพอดีเลยผมจะต้องเคลียร์ค่ายนี้ให้เสร็จแล้วก็เข้าไปโดกล่องสมบัติสีทอง3กล่องต้องล่อมาทีละตัวว่ะเรียบร้อยแล้วก็เช้าพอดีครับเราผ่านพ้นภัยคุกคามกวางผีได้แล้วแต่ หยิบนกกีวีกลับบ้านไปด้วยก่อน ตรงนี้มีตัวหนึ่งว่ะ แต่มีหมีเฝ้า จัดการหมีก่อนละกัน ยังเหลือลัทธิอีก3ตัวในค่ายนี้ ผมวิ่งเข้ามาโดดวิ่งสู้ฟัดเลยละกัน แตกไปอีก1ตัว นี่คือระดับกล่องทองเลยนะครับ ถ้า มันไม่ drop ให้ว่ะ คือมันไม่ drop แบบเลื่อยไฟฟ้าให้เลยนะ เราจะได้เอาไปตัดไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำลานเฮลิคอปเตอร์ทำไม ในเมื่อในเกมมันไม่มีเฮลิคอปเตอร์ให้จอด โอ้โห อย่างเกลือกล่องทอง3กล่อง และเราก็กลับมาที่แคมป์ไฟของเรา แต่ว่ามี cultist ยังหลงเหลืออยู่ที่บ้าน ส่งเคราะห์มันไปก่อนละกัน แล้วก็ถ่ายเทของออกมาครับ แล้วเราก็มา craft ของกันดีกว่า เริ่มจากโต๊ะ craft เวล3ตามด้วยเตียง เตียง แล้วก็เตียง เอ๊ะ อันนี้ไม่ได้ ได้แค่นี้ เราวางเตียงไปก่อน จะได้เร่งวันเวลาให้มันผ่านไปเร็วขึ้น หลังจากนั้นผมก็ตัดต้นไม้เพื่อที่จะเอาไปทำ farm plot เราจะได้ไปสร้างบ้านในโพรงไม้กันสักที หลังจากที่เราฟาร์มกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็มาเริ่มต้น craft กันเลยดีกว่านะครับ ก็ทำโต๊ะ craft เวล4แล้วก็ทำ farm plot เอาจนสุด แล้วก็เตียงจะได้เร่งวันให้เร็วขึ้นเอง อย่าลืมเข็มทิศด้วย แถวบ้านผมมันก็มีไอ้โพรงไม้อยู่อันนึงใกล้ๆพอดี ผมก็เลยเอาตรงนี้แหละ เริ่มต้นด้วยการวาง farm plot ไปเลย ผมก็จะวางในรูปแบบของการกระจายกำลังออกไป เพื่อไม่ให้ farm plot มันแบบกระจุกอยู่แต่ที่เดียว แล้วทันใดนั้นไอ้ปีศาจแพะมันก็พุ่งชนผม ผมจึงรีบวิ่งเข้ามาหลบในโพรงไม้นี้ก่อน ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้ ยกเว้นไอ้หมาเชี่ยนี่ ตายซะ แล้วก็เช้าเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาวางเข็มทิศกันต่อ ผมก็จะวางขวางตรงนี้ไว้เพื่อไม่ให้ตัวอะไรมันวิ่งเข้ามาได้ ซึ่งมันก็ได้ผลอยู่นะ ผมนึกได้ว่ามันมีของอีกอย่างหนึ่งที่สามารถวางข้างนอกแคมป์ไฟได้ นั่นก็คือเครื่องวาร์ป ก็เลยต้องมาที่โซนลาวาเพื่อไปตีพวกลัทธิ แล้วก็เอาพวกมันไปบูชาลาวา เริ่มทำการกวาดล้างพวกลัทธิใน lava zone ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป พวกลัทธิในปราสาทคิงคาติสก็ไม่เว้น ต้องจัดพวกมันให้หมด แต่ก็ดันมืดมาซะก่อน ไอ้ปีศาจเดนแลมพุ่งออกมาจากความมืดทันที ผมโดนชนไปหนึ่งที ล้ม ส่วนไอ้ลัทธิยิงซ้ำเกือบตาย เอาละ เราต้องเก็บศพพวกมันไปก่อน ไฟฉายสองหน้ามันไป แล้วอยู่ดีๆมันก็หายไปก่อน จากนั้นผมก็เอาศพพวก cultist มาวางไว้ข้างหน้าถ้ำหลวงก่อน แล้วก็จัดการพวกมันอีกที อุ๊ย โอ้โห เกือบตาย ตีแรงโคตร ตายซะ แล้วก็เก็บศพพวกมันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอามากองไว้ที่หน้าถ้ำหลวง เวลาเราจะเอาไปบูชา เราจะได้เก็บไปบูชาง่ายๆ ไอ้นี่ก็ยิงไม่พักเลยว่ะ ตายซะ ไอ้ข้างล่างนี่ก็ยิงไม่พักเลย ยังมีตรง Watch Tower ตรงนี้อีก แล้วก็ไอ้พวกที่อยู่บนบันไดด้วย ใช้เทคนิคการหลบตี เปิดกล่องมาเราอาจจะเจอกับ voodoo doll ก็ได้ นี่ไง voodoo doll เอฟเฟกต์ของมันก็คือ ถ้าเราเอาไปบูชายัญ มันจะสามารถสร้างลูกไฟได้2ลูก นี่คือความดีงามของ voodoo doll ขออนุญาตแอบเปิดกล่องนะครับ หวังว่าจะไม่หันมาเจอกันนะ เฮ้ย voodoo doll อีกแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ระวังฟ้าผ่าบนหัว ดีนะเรามองเห็นก่อน จัดการเลยชุดแรกสำหรับการบูชายัญ กองไฟผมก็ดับเป็นที่เรียบร้อย เราจะต้องเอาชีวิตรอดโดยที่ไม่มีกองไฟแล้วต่อจากนี้ จากนั้นก็หย่อนตัวอย่างลงไปข้างล่าง เกิดเป็นประกายไฟขึ้นมา ได้ธนูไฟมาแล้วก็สร้อย cultist อีก 3 อัน เหลือ voodoo doll อีก 2 ตัว ถ้าเราโยนลงไปก็จะได้อีก1รอบพอดี เราได้ Gem of the Forest มา และแล้วก็มืดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ไอปีศาจกวางแบบคลั่งออกมาจากความมืดแล้ว แต่ผมต้องหนีก่อน ผมขึ้นมาที่ภูเขากันน้ำมันเพื่อหลบไอ้กวางคลั่ง แต่เพื่อความปลอดภัย ผมมาหลบที่ข้างหลังตรงนี้จนถึงเช้า ผมรวบรวมพวก cultist ได้จำนวนหนึ่งหย่อนตัวอย่างของเราลงไปข้างล่าง เกิดเป็นประกายไฟลุกโชนขึ้นมา รอบนี้ได้ gem เพิ่มอีก 2 เม็ด และก็ดาบลาวา จากนั้นผมก็ออกมาข้างนอกเก็บของทุกอย่าง แล้วก็กลับไปที่แคมป์ไฟ คราวนี้เราต้องมารับศึกที่บ้านกันต่อ พวก cultist อยู่ที่บ้านผมหลายตัวมาก บวกกับไอ้ปีศาจกวางคลั่งก็ออกมาเช่นกัน ตอนนี้ต้องทำการวิ่งหนีและจุกมันไปก่อน โชคดีที่เช้าไอ้ปีศาจกวางมันเลยหนีไป และตอนนี้เราต้องจัดการในพวก cultist ที่เหลืออยู่ ผมวิ่งกลับมาที่บ้านใหม่ของผม กินเค้กเพิ่มเลือด ตอนนี้ดูเหมือนว่า bandage และ medkit ของเราใกล้จะหมดแล้ว แต่โชคดีที่เรามีดาบลาวาที่ OP มาก ทีนี้ก็มาจัดการในพวกนักยิงธนู 3-4 ตัวที่ยังเหลืออยู่ ไอ้พวกนี้มันน่ารำคาญมาก step ในการตีก็คือเดินซ้ายขวาแล้วก็กระโดด เพื่อทำการหลบลูกธนูของมัน และนี่ก็คือ cultist ตัวสุดท้ายที่โคตรจะตีง่ายเลย จากนั้นเราก็ถ่ายของที่เราไปฟาร์มมาใส่เข้าไปในเครื่องบดให้หมด เก็บเศษซากพวก cultist เอาไว้เผื่อเราจะไปที่ลาวาบูชายัญกันอีกครั้ง จากนั้นผมก็ไปตัดไม้เพิ่ม เพื่อใช้ในการ craft เครื่อง warp ในความคิดของผมก็คือ ผมจะใช้มันในการอุดรูว่าง ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอุดได้ดีแค่ไหน แต่ก็ต้อง craft มาลองดูก่อน และก็กลับมามืดอีกครั้งหนึ่ง ผมต้องคอยระวังไอ้ปีศาจกวางคลั่ง และพูดไม่ทันขาดคำมันก็ออกมาพอดี โดนฟันไปหนึ่งดอก ผมกำลังจะตาย แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ยารักษามันจะหมดแล้ว ทำได้แค่เพียงวิ่งหนี แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องหน้ามันเท่านั้น แต่เราก็ต้องยิงสู้ด้วย เพราะมีพวกหมาผีวิ่งไล่เราอยู่ อุ๊ย โอ้โห โดน เกือบตาย เหลืออีกแค่นิดเดียว แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลงมาเป็นระยะด้วย ตอนนี้ผมต้องเอา med kit ออกมาใช้แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นเราอาจจะตายได้ ผมจะพยายามยื้อให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ ในเมื่อไม่มีกองไฟ ไฟฉายแล้วก็recharge เองไม่ได้ และผมก็กลับมาที่บ้านใหม่ของผม โดนฟันไปอีกหนึ่งที จากนั้นก็เช้าพอดี คืนนี้เราผ่านพ้นไปได้อีกหนึ่งคืน ผ่านมาสู่วันที่ 46 แล้ว ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ ลืมบอกไว้ว่ามีของอีกอย่างหนึ่งที่สามารถวางข้างนอกได้ นั่นก็คือกับดักหมีนั่นเอง หลังจากนั้นก็ได้เวลา craft เครื่อง warp สักที จากสภาพภูมิประเทศแล้วมันค่อนข้างที่จะรกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปวางไว้ตรงไหน เพราะรอบๆบ้านเราก็เต็มไปด้วยแปลงผัก แต่แน่นอนว่าผมจะวางปิดมุมตรงนี้เอาไว้ เป็น1จุด แล้วก็สามารถเดินเข้าเดินออกได้ และคืนนี้พวกลัทธิก็จะมาที่แคมป์ไฟผมอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เอากับดักหมีออกมา แน่นอนว่ากับดักหมีทำร้ายเราได้เช่นเดียวกัน ทันใดนั้นไอปีศาจกวางมันก็พุ่งออกมาพร้อมกับความมืด ผมจึงรีบวิ่งเข้าไปหลบในโพรงไม้ของผม โดยที่มีเข็มทิศกั้นไว้อีกทางหนึ่ง และเครื่องวาร์ปกั้นไว้อีกทางหนึ่ง และดูเหมือนว่าผมคงจะต้องวางกับดักตรงนี้เพิ่มอีก นี่ไงไอหมาผีมันก็จะวิ่งมาโดนกับดักหมีของเรา และผมก็จะวางไว้ข้างหน้าทางเข้าตรงนี้ด้วย ซึ่งมันเสี่ยงต่อการที่จะโดนเองมากๆ วางไว้เลย2ข้าง อุ๊ย โดนเลย โอเค เรียบร้อย สอยตายไป1ตัว หลังจากนั้นผมก็วิ่งไปที่แคมป์ไฟ เพื่อที่จะมาล่อไอ้ปีศาจกวาง แล้วก็จัดการไอ้พวกลัทธิไปในตัวด้วย แล้วมันก็มาแล้ว วิ่งตายแดงก่ำมาเลย แล้วเราก็มาเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผากับไอ้พวกลัทธิ แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องหน้ามัน แล้วก็เช้าพอดี เราผ่านพ้นค่ำคืนโหดร้ายไปได้ แต่พวกลัทธิยังตามมาติดๆ ต้องจัดการมันก่อน โดยเฉพาะไอ้ตัวยิงธนูเนี่ย โคตรน่ารำคาญ กระโดดตีด้วยนะ เทคนิคในการสู้กับพวกมัน เรียบร้อย เราเคลียร์ได้ ตัดมาอีกทีนึงก็เป็นเวลากลางคืน และผมก็โดนไล่ล่าโดยไอ้ปีศาจกวางอีกครั้งหนึ่ง ผมวิ่งมาที่ Carnival Festival ล่อมันให้เข้ามาติดกับเต็นท์ปาลูกโป่ง และดูเหมือนว่าจะได้ผลนะ มันไม่วิ่งมาหาผมแล้วตอนนี้ ก็ใช้จังหวะนี้ในการโยนห่วงเพื่อเอาตั๋วมา เสร็จละอันหนึ่ง แล้วเราก็ผ่านพ้นค่ำคืนที่แสนยากลำบากไปอีกคืนหนึ่ง ผมก็จะมาโยนลูกบาสเกตบอลนะไปเข้า Maze Runner จากนั้นก็ทดสอบความแม่นปืนของเราด้วยการยิงเป้าเคลื่อนที่ ซึ่งผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ ได้เวลาเข้า Maze Runner และแล้วผมก็ได้เข้ามาสู่ Maze Runner เป็นที่เรียบร้อย โดยที่ผมจะวิ่งไปให้ทั่ว Maze Runner เลย ที่แรกเลย เปลี่ยนชุดคอสเพลย์ ผมเลือกเป็น cultist ชุดแดง เพราะว่ามันเท่ดีไอตัวนี้ แล้วก็วิ่งกลับมาที่ตรงนี้เจอกับกล่องหนึ่ง เปิดออกมาเจอกับยา potion อะไรก็ไม่รู้ จากนั้นก็วิ่งมาเจอป้ายแพะ แล้วก็วิ่งมาตามทาง มาเจอกับบ้าน Trick or Treat ว่ะ คือตรงนี้เราสามารถที่จะเดินควบคุมตัวละครเราได้นะ โดน trick รอสักพักหนึ่ง debuff นี้ก็หายไป แล้วก็วิ่งไปกันต่อ เข้าช่องนี้มีป้ายบอกทางก่อนจะแวะไปต่อไป แวะมาทางนี้ก่อน เดินมาเจออีกกล่องที่2ปึ๊บ เหมือนจะมาเจอของกินนะ แล้วก็เดินมาเจอป้ายลูกศร ผมก็วิ่งไปตามป้ายลูกศรที่มันบอก เลี้ยวเข้ามาเจอป้ายหมีใหญ่ เดินมาอีกมาเจอป้ายนกฮูก แล้วก็มาเจอฟาร์มฟักทอง ผมก็เลยเก็บไปด้วยหน่อย เผื่อเราจะหิวกลางทางจะได้มีกับข้าวกิน และจู่ๆไอ้ปีศาจกวางมันก็พุ่งออกมาวิ่งไล่ล่าผม แต่โชคดีที่ตัวนี้มันเป็น Maze Runner พอเราวิ่งอ้อมหนีมัน มันก็ไม่สามารถติดตามเรามาได้แล้ว และผมก็เดินมาเจอป้ายลูกศรที่ชี้มาตรงที่โรงเก็บสมบัติ บางทีหมามันก็ชอบกวนใจเนาะ จะเปิดดีๆก็ไม่ได้เปิด ตายซะ เอ๊ะ เราได้อะไร เราได้อะไรจากกล่องนี้ครับ มันคือ bouncing blade ว่ะ เอ้ยหมา ได้เวลาทดสอบอาวุธ โดนไปเลย เอ้ย นี่ไงมันชิ่ง และหลังจากนั้นผมก็ออกมาจาก Maze Runner เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจใน Carnival และแล้วก็เข้าสู่วันที่ 64 เรายังอยู่รอดจนถึงปัจจุบันนี้ จากนั้นผมก็ไปที่โรงตีเหล็กเพื่อไป craft bandage ตอนแรกก็ใช้ปืนยิงแหละ แต่ไม่ทันใจ สุดท้ายก็เข้าไปบวกข้างใน แต่เกือบตาย อันนี้ก็เกือบตายเช่นกัน อ้าว หันหลังให้กำแพงอีกก็เสร็จ เรียบร้อย ตายซะ แล้วเราก็ไปเก็บเศษทั้งที่มันกระจัดกระจายกันอยู่ภายในโรงตีเหล็กแห่งนี้ เอาไปต่อรวมกันที่แท่นข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมเปิดกล่องด้วยนะ เปิดมาเจอเพชรเม็ดหนึ่ง ถือว่ามีค่ามากๆ ใส่เข้าไป แล้วก็มาเปิดโต๊ะคราฟ กดไปที่ค้อน หลังจากนั้นผมก็โดนในปีศาจกวางไล่ล่าทันที เลยเข้าไปหลบในบ้านหลังนี้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของเราเอง และจู่ๆมันก็ wind walk หายไปกลายเป็นทางสะดวกสำหรับผมเลย ตอนนี้ผมก็ได้ไม้มา 5 แท่งแล้วก็ใส่เข้าไป ยังมีหมาอีกเหรอ เฮ้ยรำคาญมากเลยนะเนี่ยไอหมามันจะเยอะไปไหนวะ ทำไปทำมาตายจริงนะเนี่ย และค้อนเราก็ตีเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้ยาก่อน หยิบค้อนมาเลย แล้วก็เปิดโต๊ะ craft อีกทีนึง กดไปที่ bandage แล้วก็เอาหนังหมา 2 อัน ตีนกระต่าย 2 อัน ใส่เข้าไป ตอนนี้ขอขึ้นมาหลบบนเถาวัลย์นี่ก่อนก็แล้วกันนะ รู้สึกว่าหมาเยอะเกิน เดี๋ยวตายซะก่อน รู้สึกรำคาญมากก็ขึ้นไปยิงเลยแล้วกัน แล้วก็เช้าพอดี ได้มาแล้วครับ bandage อันหนึ่งที่ผมอุตส่าห์ craft ไหนดูซิ กลายเป็นว่าตอนนี้ bandage ขึ้นราคาอย่างละ 1 บาท จากนั้นผมก็วิ่งกลับมาที่แคมป์ไฟเพื่อปะทะกับพวกลัทธิ ประมาณ 10 ล้านตัว โดยที่ผมจะไม่เข้าไปสู้ระยะประชิด อ้าวก็เข้ามาสู้นี่หว่า แต่ผมสามารถที่จะ handle สิ่งนี้ได้ ผมก็เลยใช้ดาบในการฟันกับพวกมัน จากนั้นผมก็มาที่บ้านโพรงไม้ของผม เอาค้อนออกมา ผมจะปรับภูมิทัศน์ของบ้านผมซะหน่อย ด้วยการเอาแปลงแครอทออกไป หลังจากนั้นก็มืดพอดี ปีศาจกวางตาแดงก็พุ่งออกมาจากความมืดอีกครั้งหนึ่งในค่ำคืนนี้ มันวิ่งทะลุป้ายออกมา ไม่มีอะไรสามารถขวางกั้นมันได้ ตอนนี้ผมต้องวิ่งหนีก่อน และกลับเข้ามาหลบที่โพรงไม้ของผม ส่วนไอ้หมาผีนี้ก็ตีฟรีอีสปอร์ต โดนเข็มทิศเราขวางเอาไว้ ปีศาจกวางทำได้แค่เต้นจึกๆยักๆ ในนี้จะเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งมากๆ เฮ้ย มีหมาเข้ามา เฮ้ย ตาย โอ้โห ยังรอด เชี่ยมันมาจากไหนวะ แสดงว่ามันต้อง spawn อยู่ในโพรงไม้แน่ๆเลยว่ะ ผมเกือบตายว่ะเมื่อกี้ โอ้โห แล้วก็เช้าพอดีครับ เรายังอยู่รอดได้ยังไงครับ แล้วก็เข้าสู่วันที่ 74 ผมยังมีชีวิตรอดอยู่ แต่เกือบตายว่ะ โดนกับดักเมื่อกี้ ตอนนี้เหลือ bandage แล้วก็ medkit อย่างละอัน และผมใช้ bandage ไปเหลือแค่ medkit อันเดียวและตอนนี้ อุ๊ย โอ้โห ฟ้าผ่า มันก็เกินไปนะบางที ตอนนี้ความเสี่ยงในการ HP หมดของผมก็คือ นั่นไง ยังไม่ทันจะพูดหนึ่งเลยก็คือเหยียบกับดักตัวเอง 2 ฟ้าผ่า ความเสี่ยง 50-50 และผมก็สร้างเครื่องวาร์ปอันที่ 2 มาวางแปะไว้ที่หน้าทางเข้าของผม และหลังจากนั้นปีศาจกวางก็ออกมา เฮ้ย ไอเชี่ยหมาอีกแล้วโชคดียังมี med kit แต่ก็เหลือสุดท้ายแล้วกลับมาที่โพรงไม้ของเรากันต่อเฮ้ยหมามันพยายามจะเข้ามาแต่มันจะเข้าไม่ได้ว่ะ เอาธนูยิงไปเลยแล้วกันผมคงต้องอยู่ในนี้ไปก่อนอ่ะจนกว่าจะเช้าเปิดเครื่องวาร์ปซิแต่อย่าเผลอกดนะเดี๋ยววาร์ปออกไปข้างนอก นั่นไง พูดไปทันจะขาดคำกดทำไมวะโอ้โหแล้วโดนเหลือเลือดแค่ไม่ถึง 25% นะตอนนี้ เข้าเลยเข้าเข้าเข้าเหมือนอยู่ทางตันอะไปไหนก็ไม่ได้รอรับชะตากรรมอย่างเดียวตอนนี้อ้าวเช้าพอดียังอยู่รอดเฉยเข้าสู่วันที่79ครับไปกันต่อเว้ย และในขณะที่ผมกำลังตัดไม้อยู่นั้นกลางคืนก็ได้คืบคลานเข้ามาพร้อมกับปีศาจกวางสุดบ้าคลั่งอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ผมวิ่งกลับไปที่บ้านโพรงไม้ของผมเข้าไปหลบข้างในและก็ตั้งรับพวกมันอยู่ข้างในนี้โดยที่ผมจะปลูกต้นไม้เอาไว้ด้วย เพื่อรอให้มันโตสร้างเป็นกำแพงธรรมชาติเอาไว้อุ้ยหมา โอ้โหโดนเกือบตายโดนอีกทีนึงน่าจะตายผมจะปลูกต้นไม้ไว้ก่อนปลูกไปข้างหน้านี่แหละโอเครอตั้งรับอยู่ข้างใน แล้วเลือดเรา มันรีช้ารีน้อยมากตอนนี้ ต้องระวังตัวให้ดีเลย เฮ้ย หมาชิบ